กะเพราหมูสับด้วยพี่น้อง พี่น้องแมว พี่น้องไทยนะจ๊ะ อาหารกลางวันคุณสามีเนาะ เสร็จโอ้ยเป็นตะกินไหมพี่น้องเป็นตะกินไหมจ๊ะ อืม เป็นตะกินขนาดด้วยพี่น้องคุณสาฉันจะชอบน้ำ ชอบน้ำนิดๆนะ ขยำนะขยำน้ำนะพี่สา สามีฉันอะ เอาคลุกคลิกคลุกคลิกน้ำสักหน่อยนะที่รักนะคะ แห้งเกินไปคุณสามีฉันเขาไม่ชอบนะ แค่นี้ จบไหมจ๊ะ มีน้ำต้มจืดให้ให้ให้ซดนะคะน้ำต้มจืดน้ำต้มจืด หอมนะพี่น้องอาหารน่ะ ฝีมือเมีย แค่นี้พี่น้องจบเนาะจบเนาะ